นี่เราจะยังไง
ก็อยากให้สังคมเนี่ย พิจารณาด้วยหลัก ให้ความเป็นธรรมว่า กรณีนี้มันอาจจะเกิดสองฝ่าย ก็คือฝ่ายไปเสนอขอเขา กับฝ่ายที่ให้ ซึ่งมันก็ ผิดทั้งคู่แหละ แต่ว่าฝ่ายไหนเริ่มก่อนตรงนี้คิด จู่ๆแล้วคนจะถือใบสดมาเดินว่อนขายนี่มันมีไหม หรือมีคนไปขอเขาไปเจตนาจะทำผิดไปเสนอผลประโยชน์ให้เขา แล้วเขาก็ทำ ซึ่ง ทั้งสองฝ่ายถ้ามีจริงคือผมบอกว่าผิดทั้งคู่แต่ใครเริ่มต้นกระทำผิดใครเป็นต้นทางของความผิด อย่าเบนประเด็นไป
แต่ถึงแม้ว่าสมมุติว่าจะเป็นคนที่ไปเสนอก่อนแต่คนที่สนองมันก็ต้องมีความเป็นข้าราชการด้วย
ก็ผิด ก็บอกแล้วผิดทั้งคู่ ผิดทั้งคู่แล้วทางกระทรวงท่านรู้เอาข้อมูลมาเราไม่เลี้ยง เราไม่เอาไว้อยู่แล้วเพราะมันสวนทางกับนโยบายผม
แต่บางอย่างคือมันหลายปีขายเนี่ยมันอาจจะหลายปีมาแล้ว
หลายปีเขาลงโทษย้อนหลังได้
อาจ จะเกษียณไปแล้ว
โอ้ทางวินัยไปริบบำเหน็จบำนาญคืนหมด แล้วก็ติดคุกย้อนหลังได้หมด ไปอยู่บ้านแล้ว70 ปีก็เอาลากเข้าคุกได้ แล้วบำเหน็จบำนาญก็ยกเลิกหมด
แล้วอันนี้เราอันนี้ท่านจะสั่งให้มีการสั่งให้นรดไปดูไหมคะไปสอบสวนไหมคะ
ไม่พ้นหรอก โอ้ทำทุกปีเขาก็รายงานผมว่าไอ้พวก คนที่ทำนอกรีดนอกรอยแบบนี้เขาก็มีลงโทษอยู่ทุกปีนะแต่มันเป็นข่าว เพราะนั้นถ้าได้ล็อตนี้มาอีกก็มาเลย นะเราขอบคุณเลย เราก็จะดำเนินการเพราะว่านโยบายผมเนี่ยอยากทำเรื่องนี้ มันเป็นโปร่งใส ให้คนเข้ามาเป็นทหาร นะโดยมีความสุขโดยสมัครใจถ้าไปทำอย่างนี้เสียเนี่ยมันสวนทางนโยบายผม